สถานการณ์การระบาดของโรคไวรัสโควิด สิบเก้า ในช่วงนี้นะคะ ก็ส่งผลให้เรื่องของหน้ากากอนามัยขาดแคลน มีคุณยายคนหนึ่งวัยกว่า หกสิบ ปีค่ะทำหน้ากากอนามัยขายชิ้นละ สี่สิบเก้า บาท แก้ปัญหานะคะ แล้วก็สร้างรายได้ในช่วงหน้ากากอนามัยขาดแคลน ซึ่งจากปัญหาหน้ากากอนามัยที่ขาดแคลนแล้วก็มีราคาแพงช่วงนี้ล่ะค่ะทำให้คุณยายยองแก้วบริสุทธิ์อายุ หกสิบห้า ปี ชาวชุมชนแฟลตเคหะในอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาค่ะ ซึ่งเป็นช่างเย็บผ้าหันมาเย็บหน้ากากอนามัยขายในราคาชิ้นละ สี่สิบเก้า บาท ซึ่งเป็นผ้าอย่างดี สอง ชั้น ชั้นนอกก็จะใส่ผ้าซาลู ข้างในก็จะเป็นผ้าจัสตินค่ะ ซึ่งสามารถสวมใส่ป้องกันตัวเองจากไวรัสโควิด สิบเก้า ได้ แล้วก็มี สอง ขนาดก็คือเป็นขนาดสำหรับเด็กและก็ผู้ใหญ่ตั้งแต่สองขวบขอไปค่ะ เป็นขนาดของผู้ใหญ่แล้วก็เด็กตั้งแต่ สอง ขวบขึ้นไป สามารถใช้ซักนำกลับมาใช้ใหม่ได้นะคะ คุณยายบอกว่าทีแรกก็ไม่ได้ทำขายค่ะ แต่ลูกสาวได้ขอให้ช่วยตัดเย็บหน้ากากอนามัยให้ เพื่อสวมใส่ในแต่ละวันค่ะ แต่พอมีคนเห็นบอกต่อกันไปค่ะ ปรากฏว่าก็มีคนสั่งเข้ามาเป็นจำนวนมากนะคะทำให้คุณยายสร้างรายได้จากการขายหน้ากากอนามัยชิ้นละ สี่สิบเก้า บาทนี่แหละค่ะ